โอเคค่ะ มาต่อกันนะคะนักเรียน เมื่อกี้ครูแปลให้หมดละอ่ะ มาดูกันว่าบทสนทนาที่หนึ่งน่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นการทักทายใช่ไหม ตรงไหนทักทาย อ่า hello what is your name นะคะ น่าจะเป็นหมายเลขหนึ่ง สวัสดี คุณชื่ออะไร ถามชื่อก็ต้องตอบชื่อใช่ไหม อันไหนคะตอบชื่อ นี่ไง My name's Richard my friend my friends call me Ricky อ่า สวัสดีครับ ผมชื่อริชาร์ดครับ เพื่อนๆเรียกผมว่าริกกี้ อ่า แล้วยังไงคะ ยินดีที่ได้รู้จักใช่หรือไม่ อ่า Nice to meet you Ricky ยินดีที่ได้รู้จักครับริกกี้ อ่า การที่เราบอกว่ามีคนมาบอกเราว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราก็รักษามารยาทด้วยการพูดว่า Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน อ่า แล้วก็ see you Ricky แล้วเจอกันใหม่นะ Ricky อ่า Ricky ก็บอก goodbye เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย อ่า จบละข้อ F ต่อไปมาดูข้อ G ข้อ G เขาบอกว่าไง Rewrite the sentence using the long form in the verb of the verbs อ่า มาดูนะคะ เขาบอกให้เขียนใหม่นะ ประโยคนี้โดยใช้ long form ก็คือ อ่า รูปแบบเต็มนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าเราจะใช้ verb แบบรูปแบบเต็มยังไง มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่ง เขาให้มา I'm Oscar ฉันชื่อ Oscar นักเรียนดู verb to be ที่ย่ออยู่กับประธานคืออะไรคะ am ใช่ไหม เขาก็เลยมาเขียนแบบเต็มได้ว่า I am ย่อออกมา เอ้ยขยายออกมานะคะ เป็นรูปแบบเต็ม I am Oscar อ่ะ ง่ายมากๆเลย เรามาดูจุดที่เราจะขยายกันบ้าง แน่นอนตรงที่เป็น apostrophe เห็นไหมคะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้มีไหม ต้องย่อไหมเออต้องขยายไหม ไม่มี มาดูข้อนี้ Her name's Jane She is new here เธอชื่อเจน เธอเป็นเด็กใหม่ที่นี่ อ่า มาดูกันตรงไหน Her เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องขยายละ Name is Jane มัน name's Jane name's Jane ก็คือ name is Jane มันย่ออยู่ใช่ไหมคะ เป็น verb to be อะไรคะ is ใช่ไหมอ่ะ เราก็ขยายออกมาเป็น name ตัว n นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ลบก่อน ได้แล้ว name แล้วย่อตัวนี้ค่ะ เป็น verb to be คือ is ใช่ไหม Her name is Jane จบหนึ่งประโยคละ ต่อไป she is new here นี่มี verb to be อยู่อีกหนึ่งตัว ก็คือ is แล้วก็ขยายออกมาค่ะ she is new here ได้แล้ว เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อนี้ ตรงไหน ตรงไหนที่มันย่ออยู่ นี่ ตรงไหนอีก verb to be ที่ย่ออยู่ เห็นไหมคะ มาจาก he's he's Bobby he's my friend เขาคือ Bobby เขาคือเพื่อนของฉันเอง อ่า ขยายออกมาค่ะ จาก he's เป็น he is Bobby จบหนึ่งประโยค He is my friend ก็จะเป็น he is my friend เห็นไหม ง่ายมากๆ ดูจุดสังเกตนะคะว่าตรงไหนมันเป็นรูปย่อ What is your name? คุณชื่ออะไร แน่นอน นี่ใช่ไหมคะ รูปย่อ อ่ะ แยกออกมาได้เป็น What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร อ่า เห็นไหม ได้รูปแบบเต็มละ ต่อไป You're new too. You're new too คืออะไร You are you are เป็น your your อันนี้คืออะไรคะ are ใช่ไหม ก็จะเป็น you are new too แค่นี้เอง อ่ะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ My name is Brandon. My name is Brandon ใช่ไหม My name's นั่นเองนะคะ
ครูวินตรา
ก็จะเป็นอะไรคะ
Good afternoon, teacher.
เป็นอะไรคะ
อ๋อกำลังรีบกำลังรีบเรียนแนะแนวค่ะ S ร้อย
My name is Brandon ใช่ไหมคะ My name is Brandon เห็นไหม
ขณะนี้เวลา
การขยาย
สิบสามนาฬิกาตรง
เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ทำเป็นรูปแบบ long form ใช่ไหมคะจาก
ได้เวลาเข้าเรียนแล้วครับ
short form ที่เขาย่อไว้ เราก็สามารถขยายเป็นแบบ long form ได้ หรือถ้าเกิดเขาให้แบบ long form มา เราก็ทำเป็น short form ได้นะคะ ไม่ยากเลย อ่ะ ข้อ G ผ่านไป ต่อไปเรามาดูข้อหน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้ ข้อ H ข้อ H ว่าไงคะ เขาบอกว่าให้ circle the correct answer circle วงกลม คำตอบที่ถูกต้องอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันถูกไม่ถูกอ่ะ เราต้องมาวิเคราะห์กัน แต่ละข้อเนี่ยมันจะมี choice ให้เราเลือกสอง choice หมดเลยในวงเล็บนะคะ เรามาดูกันวิเคราะห์ทีละประโยคนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ This is Mike หรือ These are Mike จุดสังเกตดูได้ที่ไหน ดูที่นามที่เขาให้มา Mike เนี่ยมากี่คน มาคนเดียว ใช่ไหมคะ This คือนี่ นี่หนึ่งสิ่งนะคะ Mike คนเดียว is กับ are ตัวไหนที่ใช้กับ singular noun singular ก็คือเอกพจน์ใช่ไหม is หรือ are อ่า ใช้ is เพราะว่า are ใช้กับนามที่เป็นพหูพจน์หรือ plural noun นั่นเองนะคะ ไม้มาคนเดียวไม้เป็นเอกพจน์ ถ้าไม้มากับเพื่อนค่อยใช้ are โอเคไหมอ่ะ ต่อไปมาดูข้อสองค่ะ his เอ่อ he กับ his he แปลว่า เขาเป็นสรรพนาม เป็นประธาน subject pronoun ส่วน his เนี่ยเป็น possessive adjective ใช่ไหมคะ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ จะเป็น his name's Mike อ่า his name Mike หรือ his name Mike เห็นไหม ชื่อของ Mike ชื่อของเขา ชื่อของเขา อันเนี้ยเขาที่เป็นประธาน อันเนี้ยของเขา เพราะฉะนั้นเราจะเลือก he หรือ his อ่า เลือก his ใช่ไหมคะ possessive adjective สอนไปแล้วนะคะ ในสมุดดูได้นะคะอ่ะ ต่อไป มาดูข้อนี้ he กับ his อีกแล้ว He is my friend หรือ his is my friend อะไรคะ มี verb to be มาประธานต้องมี ถูกไหม ตัวนี้เป็นประธานได้ไหม อันนี้เป็นแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ย ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ subject pronoun เพราะฉะนั้นเราควรเลือก he He is my friend เขาคือเพื่อนของฉัน ใช่ไหมคะ ใช่ เนาะอ่ะ มาดูต่อไปข้อสี่ You am Sally หรือ I am Sally ข้อนี้ไม่น่าตอบผิดนะ verb to be am ใช้กับอะไรคะ ใช้กับ you ป่ะ am ใช้กับอะไรเท่านั้น ใช้กับ I ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ยากเลย I am Sally ฉันชื่อ Sally อ่ะ ต่อไปค่ะ her ที่แสดงความเป็นเจ้าของของผู้หญิงนะ ส่วน she แปลว่าเธอ เป็น subject pronoun name is Lola name is Lola จะใช้ her name is Lola หรือ she name is Lola ถ้าเราใช้ she verb to be ต้องต่อตรงนี้ถูกไหม แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ verb to be ไง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชื่อของเธอชื่อลอล่าก็ต้องเป็น her her name is Lola เห็นไหมคะ ดูความหมายของประโยคด้วยนะคะอ่ะ ต่อไปมาดูข้อหกค่ะ มี her กับ she อีกแล้ว Her is my friend หรือ she is my friend ดูมี verb to be แน่นอนต้องเป็น subject pronoun แน่เลย อ่ะ อันไหนคือ subject pronoun ประธานของประโยค จะใช้ของเธอหรือเธอ ใช้ she อ่า she is my friend เธอเป็นเพื่อนของฉันเอง ต่อไปมาดูข้อเจ็ด you กับ your you แปลว่าคุณ อันเนี้ยของคุณใช่ไหมคะ อ่ะ มาอีกละ verb to be เหมือนข้อนี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้ subject pronoun ถูกไหม Are my friends too คุณเป็นเพื่อนของฉันเช่นกัน เพราะฉะนั้น you กับ your ใช้อะไรดีคะ มี verb to be ข้อนี้ ต้องเป็น subject pronoun ก็ต้องเป็น you are my friend too เห็นไหม และสุดท้ายค่ะ ข้อ แปด ค่ะ What is your name หรือ what is your name ข้อนี้ก็คุ้นๆ เจอบ่อยๆ เราจะใช้อะไร ชื่อของคุณชื่ออะไร ชื่อของคุณอะของคุณต้องเป็น your เห็นไหมคะ อ่ะ นี่คือข้อ H เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ต่อไปลุยกันต่ออีก สอง ข้อจะจบแล้วนะคะ ในของแบบฝึกหัดสรุปบทที่หนึ่งอ่ะ unscramble เรียงประโยคใหม่ unscramble the sentences เรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อ หนึ่ง ตัวอย่างมาเลย มี friend มี is มี this มี my เขาเรียงได้เป็น this is my friend นี่คือเพื่อนของฉัน เห็นไหมคะ เราต้องจับจุดให้ถูกว่าเราจะเรียงประโยคเป็นให้มันถูกต้องยังไงประธานก่อนไหมหรืออะไรก่อนนะคะอ่ะมาดูข้อที่สองกัน เราค่อยๆทำไป ข้อที่สองค่ะ ให้ friends มา friend หลายคนเลย Tommy เอ้ยไม่ใช่ Tony Tony call call เรียกเรียก Tony นะ my my ของฉัน me อ่ะ ทีนี้ friend Tony call my me อะไรดีคะ เพื่อนของฉันเรียกฉันว่าโทนี่ เพื่อนของฉัน ของฉัน ตัวไหนของฉัน possessive adjective my หรือ me ดิ my ใช่ไหมคะ เพื่อน my คือของฉัน อะไรของฉัน โทนี่ของฉันหรือเพื่อนของฉัน เพื่อนของฉันใช่ไหมคะ my friends อ่ะ มีประธานละ my friend เพื่อนของฉัน เรียกฉันว่า โทนี่ เรียก เรียกอะนะ call ใช่ไหมคะ my friends call เรียกใคร เรียกฉัน me ว่า อะไรคะ Tony my friends call me Tony ครูทำไมโทนี่ตัวใหญ่มันอยู่ในประโยค อ่ะ ก็มันเป็นชื่อเฉพาะไงคะ ชื่อคน ชื่อเฉพาะเจาะจงที่เป็นชื่อนะคะ ให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่ะ โอเคโหไปซ้ำทำไมเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร นิดนึง ต่อไปมาดูข้อสามค่ะ มี am new I here หาประธานให้เจอก่อน อันไหนประธาน I มี verb to be ไหมในประโยคนี้ ประธานต่อด้วย verb to be เลยคือ am I am new here หรือ here new ฉันมาใหม่ที่นี่ new ก่อนค่ะ I am new แล้วก็ที่นี่คือ here I am new here อย่าลืมจุดอ่าต่อไปข้อสี่ค่ะ ให้ his what name is อะไร ชื่อของเขา ชื่ออะไร ถามชื่ออะไรก่อนเลย what What เหลือ his เหลือ name เหลือ is เอาอะไรดี verb to be ใช่ไหม What is his name หรือ name his What is ต้อง his ก่อนนะ What is his name ประโยคนี้เป็นประโยคคำถาม อย่าลืม question mark ด้วยในประโยคในนี้ไม่มีมาให้ เราก็ต้องรู้ว่าใช้ what แบบนี้ลงท้ายต้องมี question mark เพราะว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของประโยคคำถามนะคะ What is his name แปลว่าอะไร เขาชื่ออะไร นั่นเอง อ่ะ มาดูข้อ ห้า ต่อค่ะ มี verb to be นะ มี am มี Rod นี่เราน่าจะเป็นชื่อคนเนาะ ชื่อ Rod และสุดท้ายก็เป็น I I คือประธานของประโยค อ่า แน่นอนเรา am Rod I อ่า ต้องเป็นไง ประธานมาก่อนเลยคือ I ตามด้วย verb to be อย่าลืมนะคะ I am แล้วต่อต่อชื่อ I am Rod ฉันชื่อ Rod เอ้ฉัน Rod นะเกี่ยวไหม I am Rod นะคะ ต่อไปข้อนี้ก็ง่ายๆเช่นกัน มีประธานคือ she มี Janet มี is อ่ะ ทีนี้นักเรียนอาจจะสับสนว่าเฮ้ย Janet ก็อาจจะเป็นประธานได้เช่นกัน อ่ะ เรามาดูความเหมาะสมของประโยคนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเราเอา อ่า Janet ขึ้นเป็นประธานก่อน จะเป็น Janet แล้วต่อด้วย verb to be Janet is she หรือจะเป็น she is Janet อะไร อะไรเหมาะสมกว่ากัน she จะไปอยู่หลังประโยคได้ไหม แต่ชื่อคนอะอยู่หลังประโยคได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเหมาะเป็นประธานก็คือ she ถูกไหม she แล้วก็ verb to be คือ is she is Janet เห็นไหมคะ ไม่เห็นยากเลยนะคะ เราต้องหาจุดยืนหรือประธานให้เจอ แล้วก็ต่อด้วย verb to be หรือส่วนขยายตามมานะคะอ่ะสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายคือ spelling check ข้อ J เขาบอกว่า five words มีคำอยู่ห้าคำ are not oh แป๊บหนึ่ง are not spelled correctly ที่สะกดไม่ถูก ที่สะกดไม่ถูก correct them สะกดให้ถูก อ่ะ เรามาไล่ดูกันว่าคำไหนผิดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสะกดนะคะ ข้อหนึ่ง how ถูกไหม H O W how ถูกแล้วนะคะ มาดู morning M O R morning ใช่ไหม จริงๆมันต้องเป็น morning ใช่ไหม อะไรหายไป ตัว n ถูกไหมคะ ตัว n ตรงนี้ อ่ะ ต้องสะกดใหม่ก็คือ M O R N I N G morning แปลว่า ตอนเช้า ใช่ไหม new ใหม่ N E W new ถูกแล้ว ใช่ไหม ถูกแล้ว ต่อไปมาดูข้อ สี่ afternoon เป็น afternoon เลยเนี่ย อ่า เพราะฉะนั้นตัวอะไรหายไป อะไรหาย ตัว O ใช่ไหมคะ afternoon Afternoon O สองตัว อ่าได้สอง words สองคำแล้ว เขาบอกว่า five words นะคะ Here ที่แปลว่าที่นี่ ถูกยัง ถูกแล้ว ไม่มีอะไรหายไปแล้ว ต่อไป friend friend อะไรหายไป อะไรหายไป F R E N D เลยเหรอ F R I F R แล้วก็ I ก่อน I หายนะคะ แล้วก็ค่อย E N D friend แปลว่าอะไร friend เพื่อนใช่ไหมคะ Evening อันนี้ evening อะไรหายไป evening ตรงนี้ ตัว e อ่าตัว e หายอีกแล้วนะคะ evening ตอนไหนนะ evening ตอนบ่ายเอ้ยตอนเย็น evening เห็นไหมคะ evening ตัว e หายไป alphabet alphabet แปลว่าอะไรคะ ตัวอักษรถูกไหม alphabet ถูกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านเลยอีกตัวหนึ่ง what ที่แปลว่าอะไร อะไร <laughs> what ถูกยัง ถูกแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ goodbye goodbye แปลว่าอะไร ลาก่อน อันนี้เป็น goodbye ตัวอะไรหายไป ตัว O หายใช่ไหมอ่าต้องเป็น good แล้วก็ bye อ่า เรียบร้อย ห้าคำครบไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคำถูกต้อง เห็นไหม สรุปก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใบงานสรุปเนาะ ถ้านักเรียนดูไม่ทันนะคะ กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็เช็คให้ถูกทบทวนความถูกต้องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ See you bye bye.